ตอนที่สองโลหิตของสี่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ยายเฒ่าซีฉีกยิ้มระหว่างที่นางดึงฉินมู่เข้าไปในหมู่บ้านอย่างตื่นเต้น เลิกมองโน่นนี้ได้แล้วรีบมาทางนี้เร็วเข้า วันนี้เป็นวันสำคัญของเจ้า ผู้ใหญ่บ้านตาแก่มาใส่ก้นมาไวๆ แสงจากกองไฟกลางหมู่บ้านให้ความสว่างแก่บริเวณรอบๆผู้ใหญ่บ้านถูกหามมาบนแคร่เช่นเคย กล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเคร่งเจอวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่หรือยัง ได้มาครบแล้ว เท่ามาแขนเดียวโยนงูยักษ์สีเขียวหยกเป็นเป็นยาวหลายฟุต ลงกับพื้นส่งกลิ่นฉุนเฉียวของอสรพิษกระจายไปทั่ว ท่านปู่มาใช้แขนเดียวกดคอเจ็ดนิ้วของงูยักษ์ไว้จนมันมิอาจขยับได้ ช่างตีเหล็กชูนกตัวใหญ่ยักษ์ขึ้นมานกนั้นมีกายใหญ่เสียยิ่งกว่าเท้าใบแต่ปีก และเท้าของมันถูกมัดไว้อย่างแน่นหนาและเมื่อใดที่ปักษานี้ดิ้นกระเสือกกระสนก็มีเปลวเศษเพลิงกระเซ็นมาจากขนปีกฟังเสียงชีฉีน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ด้านเท่าบอดก็อุ้มเต่าบกตัวยักษ์ที่มหึมายิ่งกว่าตัวใหญ่ๆ ไม่มีใครรู้ว่าเต่ายักษ์ตัวนี้ มีชีวิต มานานแค่ไหนกระดองของมันถึงแปรเปลี่ยนเป็นสีทองอร่ามแบบนี้ ขาทั้งสี่ของเต่ายักษ์หดอยู่ในกระดองแต่บางครั้งบางทีมันก็โผล่เล็บออกมาบ้าง ฉินมู่สังเกตเห็นว่าเมื่อเล็บของมันแพมออกมานอกกระดองก็มีไอละอองน้ำ พวยพุ่งพุ่งมาจากเบื้องใต้คลื่นไอน้ำนั้นดูทรงพลังราวกับว่าจะสามารถยกร่างมหึมาของเต่ายักษ์ขึ้นไปและพามันเหินหนีไปได้ แต่ที่มันหนีไปไม่สำเร็จก็เพราะว่าเท่าบอดใช้ตะขอเกี่ยวจมูกของมันเอาไว้ มังกรเขียวพยัคฆ์ขาวหงแดงและเต่าดำแม้ว่าพวกเราจะไม่สามารถแสวงหาโลหิตของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสี่แต่ก็น่าจะกลั่นออกมาพอใช้ได้ล่ะ จากงูมังกรเขียวเสือกระดูกเหล็กนกสายฟ้าและเต่าทองคำผู้ใหญ่บ้านพยักหน้าให้สัญญาณแก่คนแล่เนื้อประจำหมู่บ้านนั้นก็แล่เนื้อฉีกยิ้มแล้ว ใช้มือและแขนของตนถัดร่างให้ขยับไปข้างหน้าเขาหลงเหลือเพียงร่างกายท่อนบนทุกๆองคาพยพตั้งแต่ใต้เอวลงไปถูกตัดเฉือนออกจนเหียนเตียน อ่างสีใบถูกตั้งไว้เบื้องหน้างูมังกรเขียวเสือกระดูกเหล็กนกสายฟ้า และเต่าทองคำ ด้วยคมมีดเดียวที่กรีด ไปยังสัตว์แต่ละตัวเลือดของสัตว์ร้ายทั้งสี่ก็ไหลหลั่งลงไปในอ่างและไม่นานนักโลหิตของพวกมันก็แห้งเหือดจนหมดสิ้น นักปรุงยาผู้ใหญ่บ้านร้องเรียกนักปรุงยาของหมู่บ้านก้าวเข้าไปแทน เขาเป็นมนุษย์ไร้หน้าจมูกหนังใบหน้าและริมฝีปากครึ่งหนึ่งของเขาดูเหมือนจะถูกใครเฉือนออกไปจนหมดในหมู่บ้านนี้ถือว่าเขารูปลักษณ์น่าเกลียดที่สุด และเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดในหมู่บ้านทว่าฉินมู่กลับรู้สึกว่า ท่านปู่นักปรุงยาเป็นคนใจดีที่สุดแล้วนักปรุงยาก้าวไปเบื้องหน้าและหยิบใบไม้ประหลาดสีแดง ออกมาสี่ใบแต่ละใบมีไข่แมลงสีขาวดุจหิมะ นักปรุงยาปล่อยใบไม้ลงไปในอ่าง อ่างละใบเมื่อมองดูแล้วจะเห็นว่าตัวหนอนพลันฟักออกมาจากไข่ และเริ่มดื่มกินโลหิตในอ่าง ยิ่งหนอนเหล่านั้นดื่มกินโลหิตเข้าไปมาเท่าไหร่ กายของมันก็ยิ่งพองโตมากเท่านั้นเลือดในอ่างทั้งสี่เหือดแห้งไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้ก็แต่หนอนตัวอ้วนยักษ์สี่ตัวนักปรุงยาโรยผงผลึกสีขาวที่ดูคล้ายเกลือลงไปในทุกอ่าง ฉินมู่สามารถเห็นได้กับตาว่าหนอนเหล่านั้นหดตัวลงอย่างรวดเร็ว ภาพที่เห็นทำให้เขาดอกปากด้วยความทึ่งผ่านไปครู่หนึ่งนักปรุงยาก็จับหนอนทั้งสี่ตัวขึ้นมาหนอนแต่ละตัวหด เหลือเพียงแค่ฝ่ามือเขาหยิบถ้วยเซรามิกสี่ใบมาตระเตรียมแล้วจับหนอนตัวแรกมาบีบเค้นจนมันร้องเสียงแหลม ทันใดนั้นโลหิตสีอัมพันใสก็ไหลหลั่งจากปากของมันมาเติมเต็มถ้วยนั้น นักปรุงยาจัดการกับหนอนอีกสามตัวเช่นเดียวกัน บีบเค้นเลือดของพวกมันใส่ในถ้วยที่เหลือจากนั้นยกถ้วยทั้งสี่มาวางไว้เบื้องหน้าฉินมู่พลางส่ายหน้ากล่าวว่า ในเมื่อพวกมันไม่ใช่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์จริงๆข้าก็กลั่นโลหิตวิญญาณออกมาได้เพียงเท่านี้ มู่เอ๋อ ในร่างกายมนุษย์มีคลังสมบัติเจ็ดประการคือทารกวิญญาณ ห้าธาตุ หกทิศ เจ็ดดารา ชาวสวรรค์ ชีพและมรณะ สะพานเทวะ ปกติแล้วสมบัติเทพทั้งเจ็ดจะถูกผนึกไว้และต้องอาศัยผู้ฝึกยุทธคลายผนึกพวกมันด้วยตนเอง ผู้ใหญ่บ้านกล่าว แสงจากกองไฟฉาบไล้ใบหน้าของเขาส่งให้มีรัศมีน่าเกรงขาม สิ่งที่กีดขวางผู้ฝึกยุทธจากการคลายผนึกสมบัติเรียกว่ากำแพง ได้แก่กำแพงทารกวิญญาณกำแพงห้าธาตุกำแพงหกทิศ กำแพงเจ็ดดารากำแพงชาวสวรรค์กำแพงชีพ และมรณะ และกำแพงสะพานเทววิธีฝ่าอุปสรรคเหล่านี้จึงเรียกว่าการทลายกำแพง ท่านปู่หมาใช้มือที่เหลือข้างเดียวของเขาลูบหัวของฉินมู่อย่างอ่อนโยนพลางยิ้มละไม หากทลายกำแพงไม่ได้ก็มิอาจฝึกยุทธบางผู้คนเทพเสริมสวรรค์ส่งกำแพงทารกวิญญาณถูกทลายมาแต่กำเนิด ทำให้เปิดมหาสมบัติทานวิญญาณมาตั้งแต่ออกจากครรภ์มารดาร่างของผู้คนประเภทนี้เรียกว่ากายวิญญาณเป็นร่างที่สวรรค์ประทานมาให้เหมาะพ้องสมบูรณ์ต่อการฝึกยุทธ ผู้ที่มีกายวิญญาณจะมีพรสวรรค์ที่เหนือล้ำเขาสามารถฝึกยุทธได้ก้าวหน้ารวดเร็วเป็นสองเท่าของคนทั่วไป สมบัติทารกวิญญาณมีสี่ประเภทซึ่งหมายความว่ามีกายวิญญาณสี่ประเภทเช่นกันได้แก่กายวิญญาณมังกรเขียวกายวิญญาณพยัคฆ์ขาวกายวิญญาณหงส์แดงและกายวิญญาณเต่าดำ เพื่อตรวจดูว่าใครครอบครองกายวิญญาณชนิดใดจำต้องใช้โลหิตของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่หากว่าเจ้ามีกายวิญญาณมังกรเขียวปราณมังกรเขียวก็จะถูกปลุกเมื่อเจ้าดื่มโลหิตวิญญาณมังกรเขียวเหมือนกับเท่าหมานักปรุงยากล่าวเท่ามาแขนเดียวถอดเสื้อของเขาออกหันหลังให้กับฉินมู่ค้นคอเปล่งเสียงคำราม ทันใดนั้นฉินมู่ก็เห็นไอปราณสีเขียวระเหยออกมาจากร่างของเท่ามาจากกระดูกปลายสันหลังจนถึงศีรษะของเขาปราณเขียวนั้นค่อยๆรวมตัวควบแน่นเป็นรูปร่างมังกรเขียวเมื่อเกล็ดหนวดและแผงขนมังกรปรากฏกรงเล็บมังกรก็ยืดยาวออกมาจากหมัดข้างที่เหลือของงอเท่าหมาและอีกสองกรงเล็บก็ปรากฏพัวพันอยู่ที่โคนขาของเขา นี่คือกายวิญญาณมังกรเขียวเท่ามาแขนเดียวสวมเสื้อของตนกลับ ยายแก่ซีมีกายวิญญาณพยัคฆ์ขาว ท่านยายซีเหลือกตาแล้วกล่าวว่า ข้าไม่ถอดเสื้อผ้าแล้วปล่อยให้สายตาสุนัขของพวกเจ้าลมเลียหรอก ฉินมู่ดูยายซีก่อรูปปราณร่างของท่านยายซีสั่นไหวเล็กน้อยก่อนที่ร่างเลือนรางของพยัคฆ์เหียมสีขาวค่อยๆปรากฏเบื้อง หลังนางเสียงคำรามจางๆของมันลั่นมาพร้อมกับรูปปราณนั้น ทุกๆคนในหมู่บ้านนี้มีกายวิญญาณเมื่อก่อนนี้พวกเราต่างรุ่งโรจน์ในยุทธจักร แต่ตอนนี้เฮ้อก็แค่ตาแก่ยายแก่ที่ทั้งชราและพิการ ท่านยายสีแย้มยิ้มแล้วกล่าวต่อพวกเราผู้เฒ่าเหลาเย่ไม่มีสิ่งใด จะให้เจ้าได้ก็มีแต่โลหิตวิญญาณสี่ถ้วยนี่แหละที่จะช่วยกระตุ้นกายวิญญาณได้หากว่าเจ้ามีกายวิญญาณพยัคฆ์ขาว เมื่อดื่มโลหิตวิญญาณพยัคฆ์ก็จะกระตุ้นปราณทารกวิญญาณพยัคฆ์หากว่า มีกายวิญญาณหงแดงเมื่อดื่มโลหิตวิญญาณหงแดงก็จะกระตุ้นปราณหงแดงกายวิญญาณเต่าดำก็เช่นเดียวกัน เอาละดื่มซะ ผู้ใหญ่บ้านท่านใหญ่สี่และทุกๆคนจ้องมองฉินมู่เป็นสายตาเดียวกันด้วยอารมณ์ตื่นเต้นกระตือรือร้นฉินมู่ใจเต้นตุ่มตามแม้ว่าเขาจะเคยดื่มยาประหลาดพิสดารจำนวนนับไม่ถ้วนระหว่างที่เรียนรู้วิชาปรุงยาจากนักปรุงยาเขาก็ไม่เคยรู้สึกพิลึกพิลั่นเช่นนี้ฉินมู่ยกถ้วยเซรามิกหนึ่งในนั้นขึ้นมาจอดปากในเมื่อโลหิตในถ้วยเป็นโลหิตวิญญาณหงแดงมันจึงร้อนระอุในมือเขาซดมันลงคอในรวดเดียวและรู้สึกถึงความร้อนเผาผลาญอันแผ่ขยายมาจากช่องคอไปยังแขนขาและกระดูกทั่วกายเหมือนกับว่ามีเปลวเพลิงโหมกระพืออยู่ภายในร่างอันร้อนรนคล้ายโลหิตเดือดพล่านไปหมด เพียงชั่วครู่ความร้อนผลาญเผานั้นก็จางหายไป เท่าใบเขามีกายวิญญาณหงแดงหรือไม่ ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยถามเท่าใบช่างตีเหล็กสายยอหน้าถ้วยต่อไปฉินมู่ผู้ใหญ่บ้านกล่าวฉินมู่ยกถ้วยที่สองอันเต็มเปี่ยมไปด้วยโลหิตวิญญาณพยัคฆ์ขาวขึ้นมาดื่มมันรู้สึกเหมือนกับกลืนโลหะเหลวที่เต็มไปด้วยสะเก็ดระคายคอรสเหมือนทองแดงและทิ่มแทงปากของเขาความรู้สึกแหลมคมนี้แผ่กระจายไปทั่วร่างซึ่งก็จางหายไปในที่สุดเขาไม่มีกายวิญญาณพยัคฆ์ขาวท่านใหญ่สีสายหน้าด้วยความผิดหวังนิดๆฉินมู่ถ้วยที่สามน้ำเสียงของผู้ใหญ่บ้านเคร่งขรึมกว่าเดิมฉินมู่ดื่มถ้วยที่สามซึ่งบรรจุโลหิตวิญญาณมังกรเขียวเอาไว้อันถูกกลั่นจากเลือดของงูยักษ์สีเขียวโลหิตวิญญาณถ้วยนี้ทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเลือดในกล้ามเนื้อพองขยายจนเบียดอัดอวัยวะภายในทว่าความรู้สึกเป่งพองนี้ไม่นานก็หายไปเท่ามาสายหน้าที่เต็มไปด้วยความผิดหวังเขาไม่มีกายวิญญาณมังกรเขียว ถ้าอย่างนั้นเขาต้องมีกายวิญญาณเต่าดำแน่ๆนักปรุงยาเผยรอยยิ้มที่หาดูได้ยากส่งให้ใบหน้าของเขาดูอัปลักษณ์ชั่วร้ายยิ่งขึ้นฉินมู่ดื่มถ้วยสุดท้ายอันเต็มไปด้วยโลหิตวิญญาณเต่าดำเขารู้สึกร่างเบาหวิวราวขนนกทันทีที่ดื่มเข้าไปคล้ายกับว่าเขากำลังลอยล่องอยู่ในแม่น้ำแต่ทว่าไม่นานนักความรู้สึกนี้ก็หายไปเช่นกันเขาไม่มีกายวิญญาณเต่าดำนักปรุงยาสายหน้าอีกคนสมาชิกหมู่บ้านรอบๆกองไฟตกอยู่ในความเงียบงันจนกระทั่งคนแล่เนื้อออกปากพูดถ้างั้นเขาก็เป็นแค่คนธรรมดา ท่านยายซีเริ่มสะอึกร้องไห้นางพยายามเค้นคำพูดทั้งน้ำตาพวกเจ้าและข้าล้วนแต่พิกลพิการถ้าพวกเราตายไปหมดฉินมู่จะอยู่อย่างไรสถานที่อันตรายไร้กาจแบบนี้เขาจะมีชีวิตอยู่ได้ข้ามวันหรือฉินมู่เอื้อมมือไปจับแขนท่านยายซีแล้วกล่าวปลอบ อย่าร้องไห้สิท่านยายท่านยายและท่านปู่ทุกๆคนล้วนแต่เป็นคนดีต้องไม่อายุสั้นแน่ๆคนดีหรือฮี่ฮี่เท่ามาหัวเราะเย้ยตนเองเท่าพิการอย่างพวกเราถูกขับไล่สายส่งมายังดินแดนโบราณวินาศเพียงเพื่อกระเสือกกระสนมีชีวิตอยู่ไปวันๆแดนโบราณวินาศนีอันตรายเกินไปหากปะ ราศจากพวกเราผู้เฒ่ามู่เอ๋คงยากที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้พวกเราควรส่งเขาออกจากแดนโบราณวินาศภายนอกนั้นปลอดภัยมากกว่าเยอะ คนแล่เนื้อสอดคำอย่างเย็นเยียบส่งเขาออกไปพวกเราก็จะถูกค้นพบและสังหาร เขาเองก็จะพลอยพัวพันตายตกตามไปด้วยหมู่บ้านชราพิการตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งและทันใดนั้นผู้ใหญ่บ้านก็เปล่งเสียงเยี่ยม ท่านยายสีพิศวง อะไรเยี่ยม ผู้ใหญ่บ้านเผยใบหน้าเกลื่อนยิ้มข้าหมายถึงกายาของเขาน่ะสิว่าเยี่ยมยอดเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นดีคนแล่เนื้อนักปรุงยาและผู้อื่นๆต่างตื่นตระหนกไม่รู้ว่าผู้ใหญ่บ้านพูดถึงอะไรด้านผู้ใหญ่บ้านก็กล่าวต่อพร้อมรอยยิ้มข้าคิดว่ามู่เอ๋น่าจะมีกายาอีกแบบอันหลอมรวมเอาพานุภาพของกายาวิญญาณทั้งสี่กายานี้เรียกว่ากายาเจ้าแดนดิน กายาเจ้าแดนดินท่านใหญ่สี่และคนอื่นๆแสดงสีหน้าสงสัย พวกเขาล้วนแต่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์กว้างขวางแต่ก็ไม่เคยได้ยิน คำร่ำลือเกี่ยวกับกายาเจ้าแดนดินมาก่อน ใช่แล้วกายาเจ้าแดนดิน ผู้ใหญ่บ้านรักษารอยยิ้มบนหน้าและกล่าวต่อไปโลหิตวิญญาณธรรมดาสามัญนนั้นยากที่จะปลุกพลังของกายาเจ้าแดนดินจำต้องใช้โลหิตทั้งร่างของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่จึงจะทำให้กายาเจ้าแดนดินสามแดงเดชออกมาในแดนโบราณวินาศนี้ไม่มีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่แต่ทายาทของพวกมันมีอยู่เกลื่อนกลาดพวกเจ้าคอยจับพยัคฆ์ร้ายงูยักษ์มากลั่นเอาโลหิตวิญญาณเรื่อยๆเพื่อป้อนให้เขาดื่มแล้วในที่สุดก็จะกระตุ้นพลังกายาเจ้าแดนดินได้เอง ทุกคนไม่สงสัยคำพูดของผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งทำตัวเป็นเชื่อถือมาตลอด ชายชราหญิงแก่แขนด้วนขาขาดฟังแล้วก็ดีใจเริงรื่นท่านยายสียิ้มร่าพลางกล่าว พรุ่งนี้ข้าจะตามให้เป๋ที่หน้าตายไปจับเสือ มู่เอรีบเข้านอนนะลูกนะพรุ่งนี้จะได้ดื่มโลหิตวิญญาณให้เต็มที่เมื่อสมาชิกหมู่บ้านแยกย้ายกันไปเหลือเพียงแต่ผู้ใหญ่บ้านนักปรุงยาและเฒ่าใบช่างตีเหล็ก ในห้องข้างหลังเรือนผู้ใหญ่เฒ่าใบจากจรไปก่อนแต่นักปรุงยากลับยืนรออยู่แล้วกล่าวด้วยเสียงเบากายาเจ้าแดนดินไม่มีในโลกนี้ ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้ารับข้าพูดไปโดยกระทันหันแต่หากว่าข้าไม่พูดเช่นนั้นคนในหมู่บ้าน คงไม่มีกระจิตกระใจที่จะใช้ชีวิตต่อนักปรุงยาฟังแล้วก็สะดุ้งขึ้นมาสมาชิกหมู่บ้านชราพิการล้วนแต่มีที่มาแตกต่างกันไปและถูกขับไล่ให้หนีตายมายังหมู่บ้านชราพิการในแดนโบราณวินาศเพียงเพื่อต่อลมหายใจแผ่วไปวันต่อวันเท่านั้นแต่เดิมพวกเขาทั้งแค้นสวรรค์และชังผู้คนความเครียดแค้นนั้นหนักหนาสาหัสที่ยังดำรงชีวิตอยู่ได้จนถึงป่านนี้ฉินมู่ถือว่ามีบทบาทสำคัญการมาถึงของเด็กทารกที่ร่างกายสมบูรณ์ได้ชำระล้างความเครียดแค้นที่ ฝังลึกในใจพวกเขาทุกคนร่วมกันถนอมกล่อมเลี้ยงฉิน มู่จนรับเด็กคนนี้เป็นแก้วตาดวงใจเรียกได้ว่าหัวใจที่อ่อนไหวเปราะบางของผู้เฒ่าในหมู่บ้านอยู่ในกำมือของฉินมู่ หากว่าชาวบ้านรู้ว่าฉินมู่มิได้มีกายวิญญาณใดๆ และไม่อาจเอาตัวรอด ในแดนโบราณวินาศได้ด้วยตนเองพวกเขาอาจจะเกิดบ้าขึ้นมาและทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดแต่อย่างไรนักปรุงยาก็ตอบไปด้วยน้ำเสียงไร้อารมณ์ ท่านไม่สามารถปกปิดความจริงไปได้ตลอดกาลสักวันพวกเราก็จะสิ้นอายุขัยและทิ้งให้ฉินมู่ต้องเผชิญโลกตามลำพังนั่นแหละ พวกเราจึงจะไม่บอกเขาว่ากายาเจ้าแดนดินไม่มีอยู่จริงเก็บความลับนี้ให้ฝังไปพร้อมกับพวกเราชั่วนิรันดรผู้ใหญ่บ้านกล่าวอย่างเคร่งขรึม ให้เขาเชื่อว่าเขามีกายาเจ้าแดนดินเพียงหนึ่งเดียวในโลกนี้ นักปรุงยาอึ้งไปเมื่อเพ่งมองใบหน้าของผู้ใหญ่บ้านภายใต้แสงมัวซัวจากตะเกียงน้ำมันสีหน้าของผู้ใหญ่บ้านดูละเมอเคลิบเคลิ้มมือมือเขาเผยยิ้มข้าอยากรู้ว่าคนธรรมดาผู้มีศรัทธาไร้เทียมทาน จะสามารถสำเร็จความฝัน อันกายวิญญาณอย่างพวกเราไม่สามารถบรรลุได้หรือไม่ นักปรุงยาตะลึงจ้องด้วยสายตาว่างเปล่าพึมพำกายธรรมดาสู่กายาเจ้าแดนดิน ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้าหนักแน่นตราบเท่าที่มีศรัทธากายธรรมดาจะต้องกลายเป็นกายาเจ้าแดนดินในที่สุด